คิดนำเจ้าอยู่ เด้อก่อนที่เธอสิไปนำเขา คิดถึงวัน
ต้องเจ็บต้องช้ำไปนานเท่าไร ต้องปวดต้องร้าวไปนานแค่ไหน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนคีย์ดนตรีนะครับบางคนได้ sound เพลงจาก YouTube มานะครับเป็นเวอร์ชันของผู้ชาย คราวนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันผู้หญิงก็คือเอาดนตรีนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนคีย์ให้มันเป็นคีย์ผู้หญิง ถามว่าใช้ปลั๊กอินอะไรทำยังไงทำได้ไหมทำยากไหมอยากจะ cover มากๆเลยอยากได้ดนตรี master ของศิลปินคนนี้แต่เป็นเวอร์ชันผู้ชาย อยากเอามาร้องเป็นคีย์ผู้หญิง แล้วก็เพลงเนี้ยมันเป็นคีย์ผู้หญิง แต่ว่าอยากเอามาเปลี่ยนเป็นคีย์ผู้ชาย เปลี่ยนคีย์ยังไงทำยังไงไปเบิ่งกันเลยครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนคีย์เพลงกันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราได้ backing track master นะครับเป็นดนตรีเปล่าๆจากค่ายเพลงหรือว่าจาก YouTube อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นค่ายเพลงนะครับ เพลงนี้เป็นคีย์ผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับ แต่ตอนนี้ จะเปลี่ยนให้มันเป็นคีย์ผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงจะร้อง cover ครับผม
คิดนำเจ้าอยู่ เด้อก่อนที่เธอสิไป
นี่เมื่อกี้ผมเสียงผมร้องครับ คราวนี้ผู้หญิงอัดเสียงร้องมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนคีย์นะครับ
คิดนำเจ้าอยู่ เด้อก่อนที่เธอสิไปนำเขา คิดถึงวันเก่าๆของสองเฮา เมื่อเจ้าเคยบอกว่าฮัก กัน
จะเห็นว่ามันก็ยังเพี้ยนอยู่นะครับ จริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับเปลี่ยนคีย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็อัดเสียงร้องผู้หญิงไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็เลยเอาดนตรีเป็นต้นฉบับมาใส่ให้ดู ต่อไปนะครับเราจะได้เห็นภาพนะครับ เวลา เราเปลี่ยนคีย์ปลั๊กอินที่จะใช้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ก็ นะครับ ปรึกษาได้นะครับ แต่ราคามันก็อาจจะนิดนึงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใคร งบน้อยหรือว่าไม่ได้ อะไรมากนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือของที่มันติดมากับ Cubase ได้นะก็คือ Pitch Shift นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะทำการlearning นะครับ เวลาเราเปลี่ยนคีย์แต่ละครั้งเนี่ยมันจะเสียเวลา มันก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ เราก็จะจับหาคีย์ยากนะครับ อันนี้จะสอนในกรณีที่คนไม่มีความรู้เกี่ยวกับตัวโน้ตเลยนะครับ มานะครับปลั๊กอินที่จะใช้เปลี่ยนคีย์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ มาตรงที่ถ้าใครมีปลั๊กอินของค่าย Waves นะครับ มาที่ Pitch Shift ครับผม แล้วเราก็ให้ใช้เป็น Sound Shiffer Pitch Stereo นะครับผม เราจะใช้ตัวเนี้ยเปลี่ยนคีย์นะครับ ก็คือต้องเป็นสเตอริโอนะครับ เพราะว่าเพลง master ของเราเนี่ยมันเป็นสเตอริโอมาแล้วนะครับผม แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนคีย์สำหรับเสียงร้องนะครับ เราก็ใช้เป็น mono นะครับ ถ้าเกิดว่า track ไหนเป็น mono ให้เราใช้เป็น mono นะ แต่ถ้าไหนเป็นสเตอร์เราก็ใช้เป็นสเตอร์นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ Sound Shiffer Pitch Stereo นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยน octave หรือว่าเปลี่ยนคีย์เนี่ย เปลี่ยนปุ๊บ ไฟล์เพลงของเรามันก็จะเปลี่ยนไปในตอนนั้นทันทีอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มันจะไม่ต้อง learning หรือว่าโหลดอะไรให้มันแบบ ทั้งหมดก่อนเหมือนใน Pitch Shift ของ Cubase นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Cubase นะ เวลาเราเปลี่ยนคีย์ปุ๊บมันก็จะทำการโหลดตืด learning ก็คือเรียนรู้เสียงแล้วก็เปลี่ยน จากต้นฉบับเป็นคีย์นั้นคีย์นี้แบบช้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนี้นะ เนี่ยผมจะ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรง semitone นะครับผม มันจะเป็นเลข0อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับโน้ตนะครับ เรากด-1มันก็ต่ำไปเรื่อย ต่ำไปเรื่อย หรือว่าสูงไปเรื่อยแล้วกด 1 2 3 นะ ถ้าลบมันก็ต่ำ นะครับ แต่ว่าถ้าบวกเนี่ยเราไม่ต้องกดเครื่องหมายบวกนะครับ ให้เรากด 1 2 3 4 5 ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะลดเสียงให้มันต่ำลงอีกเราก็แค่กด-1 -2 อะไรอย่างนี้นะครับ ลองฟังดูครับ เดี๋ยวผมจะลองกด 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ กด-1 -2 -3 -4 นะครับ คีย์มันก็จะเปลี่ยนให้เราตอนนั้นเลยนะครับ ถ้าเราหาคีย์อยู่เนี่ย ก็ให้เรากด 1 แล้วก็เปิดดนตรีคอไปแล้วเราก็ร้องตามเราสะดวกคีย์ไหนเราก็เอาอันนั้นเลยนะครับผม เราจะไม่ fix ว่ามันต้องข้ามไป คู่นั้นคู่นี้อะไรอย่างนี้ให้มันปวดหัวนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งโน้ตอะไรนะครับ เราจะไม่พูดถึงกันเดี๋ยวจะงงเปล่าๆนะครับ ให้เราจำแค่ตัวเลขก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ลบก่อนแล้วกันนะครับ ว่า-1เนี่ยดนตรีมันจะประมาณไหนนะครับ โอเค double click ตรงเลข0ตรง semitone นี้นะครับ
คิดนำเจ้าอยู่ เด้อก่อนที่เธอสิไป
เห็นไหมครับ เวลากดแล้วก็ enter นะครับผมพิมพ์เสร็จก็ enter มันก็จะเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยนะครับโอเค ตอนนี้เราจะกดเลขปกติก็คือเลข1เลข2เลข3นะครับ ก็คือให้เสียงมันสูงขึ้นเอง
คิดนำเจ้าอยู่ เด้อก่อนที่เธอสิไปนำเขา คิดถึงวันเก่าๆของสองเฮา เมื่อเจ้าเคยบอกว่าฮัก
อย่างเพลงนี้นะครับมันเป็นคีย์ผู้ชายนะครับ เราก็เพิ่มขึ้นมาแค่3 octave นะครับ ผมก็จะกดเลข3นะครับ ก็คือตอนที่เทียบคีย์เนี่ยผู้หญิงเขาสะดวกแล้วเขาก็ร้องได้ที่คีย์นี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ พอได้เลขปุ๊บเราก็เอาเลข3นี้เลยนะครับ
กัน
เราก็เพิ่มแค่มา3 semitone แค่นั้นเอง
ตื่นเช้าไปส่งเย็นไปรับกลับมาพร้อมกันไปเที่ยวเบิ่งหนังเข้าห้างกินเนื้อย่างและมาลา
สำหรับใครที่นะครับอยากลองเสียงสูงขึ้นเราก็แค่กดบวกขึ้นไปอีกอ่ะไม่ต้องบวกนะกดเลขเฉยๆเลข4อ่ะ
น้องสิอยู่จังใดเพราะหัวใจอยู่กับเจ้าโลกนี้บ่งามคือเก่า โอ้โอ้ เพราะเจ้าจากน้องไป
มันจะไม่ค่อยกินเนื้อเสียงหรือว่าแทบจะไม่กินเนื้อเสียงเลยนะครับเสียงก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น pitch shift หรือว่าใช้โปรแกรมอื่นทำเนี่ยมันจะกินเนื้อเสียงแบบให้บางแบบบางมากๆนะครับเสียง sound ดนตรีจะบางไม่น่าฟังแต่เนี้ยมันก็โอเคมันก็ยังพอได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เข้ามาปรึกษาได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับหาได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาได้นะครับอีกตัวนึงอ่ะปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ Pitch Shift อันนี้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามัน ไม่แจ๋วนะครับ เนี่ยเห็นไหมที่ Steinberg ให้มามันก็จะแบบใช้ยากนิดนึง เห็นไหมครับ เวลาเราใช้ของ Steinberg เนี่ย ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ย มันก็ จะกินเนื้อเสียงไปเลยนะครับ อย่างกรณีส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้ใช้ แทบไม่ได้ใช้เลยตัวนี้นะครับ ใช้เป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่นะครับ แบบชอบง่ายๆ แต่ว่ามีคุณภาพนะครับ แต่อันนี้มันก็ง่ายจริงนะครับ แต่ว่ามัน ค่อนข้างกินเนื้อเสียงแบบ เหมือนเรา render หนังออกมาหลายๆครั้งอะเป็น 3GP หรือว่าอะไรที่มันไม่ชัดนะครับ มันก็จะประมาณนั้นแหละ เนาะเนี่ยชัดเลยเห็นไหม
พร้อมกัน ไปเที่ยวเบิ่งหนังเข้าห้างกินเนื้อย่างและมาลา น้องสิอยู่จั่งใดเพราะหัวใจอยู่กับเจ้า โลกนี้บ่งาม
นะครับผม อ่ะช่างมันนะครับ ตอนนี้เราโฟกัสที่ Sound นะครับ Shiffer Pitch นะครับ ของค่าย Waves จะดีกว่านะครับผม
คือเก่า โอ้โอ้ เพราะเจ้าจากน้อง
โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนคีย์เพลงนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แค่มีตัวเนี้ยก็สามารถช่วยชีวิตเราได้แล้ว ไม่ว่าจะเพลงไหนก็ตามแต่นะครับ เราก็สามารถ cover ได้นะครับ เอามาทำได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาทุกคนก่อนไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ ใครที่สนใจเรียนคอร์สออนไลน์นะครับทำเพลงนะครับ demo แรกด้วยโปรแกรม Cubase นะครับก็คือเรียบเรียงดนตรีนั่นเองนะครับ ในคลาสจะสอนเป็นเพลงอีสานอินดี้นะครับ ถ้าจบคอร์สแล้วนะครับ เราก็เอาไป ต่อยอดตัวเองได้ในทุกๆแนวเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ เราเจอกันใน EP หน้านะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์นะครับไว้ได้เลยนะครับ ก็ให้กำลังใจแอดมินนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กับคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนคีย์เพลงนะครับสำหรับใครที่อยากเรียบเรียงดนตรีอีสานอินดี้นะครับอยากลงคอร์สเรียนกับผมนะครับณัฐภูมินะครับ ก็เข้ามา ลงเรียนกันได้เลย ในราคา 1,590 บาทเท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบและนั่งดูผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไปเลยส่วนลด แบบนี้เลยครับ 890 บาท ถ้าใครดูคลิปนี้ อยากเรียนเรียบเรียงดนตรีเพลงอีสานอินดี้นะครับ เรียนจบแล้วคุณสามารถเอาไปต่อยอดทำได้ทุกแนวเพลงนะครับ ใครดูคลิปนี้จบ ดูที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ แคปมาเลยครับ แล้วก็บอกว่า ผมอยากได้โปรนี้ครับอาจารย์ โอเค 890 นะครับ จาก 1,990 ลดลงมาเหลือ 1,590 แต่แล้วก็ลดลงมาอีกเป็น 890 สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ